สวัสดีครับนี่คือเหรียญสลึงของรัชกาลที่ห้านะครับหลังตราแผ่นดินนะครับขนาดกลางนะครับหนึ่งสลึงนะครับสภาพสวยคมชัดรุ่นนี้นะครับขอบข้างเขาเนี่ยจะเป็นแบบฟันเฟืองแบบนี้เพื่อนๆเห็นไหมสภาพสมบูรณ์นะครับชัดทั้งด้านหน้าและด้านหลังนี่บ่ายังติดนะครับรุ่นนี้สภาพแบบนี้จะพบเจอน้อยเพราะว่าส่วนใหญ่เหรียญรุ่นนี้จะถูกนำไปทำเป็นกระดุมนะครับ อ่าถูกนำไปทำเป็นกระดุมกลัดบนเสื้อหรือแม้แต่กระทั่งเป็นสร้อยข้อมือเข็มขัดบ้างอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็อีกหนักๆเลยก็คือทำเป็นตีเป็นถ้วยเป็นเงินถ้วยนะครับเป็นเงินเบี้ยในสมัยก่อนนะครับอ่าเพราะฉะนั้นสภาพแบบนี้จะพบเจอน้อยขนาดสลึงจะเป็นชนิดราคาที่พบเจอน้อยอยู่แล้วนะครับผม อ่าเป็นขนาดกลางนะครับอ่ารุ่นนี้คือรุ่นแบบไม่มีรอสอนะเพื่อนๆเห็นไหม ไม่มีรอสอนะอันนี้ <coughs> รุ่นนี้จะมีทั้งแบบมีรอสอและไม่มีรอสอแต่ถ้ามีรอสอเนี่ยเขาจะมีรอสอด้านล่างคำว่าสลึงหนึ่งนะครับเขาจะมีรอสอข้างล่างตรงนี้นะครับแต่ถ้าไม่มีรอสอก็คือจะเป็นแบบนี้เลยไม่มีรอสอให้เห็นเลยนะครับนี่เห็นไหมไม่มีรอสอเลยนะครับ รุ่นนี้เป็นเนื้อเงินแท้นะเพื่อนๆนะ ขอบข้างเนี่ยจะมีเห็นไหมจะเป็นลักษณะแหลมๆแหลมๆเหมือน เหมือนเม็ดบัวเหมือนเม็ดไข่ปลาอะไรก็ตามแต่หรือบางท่านก็เรียกว่าเม็ดเอ่อเม็ดกระสุนอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆขอบข้างนะครับจะเป็นแบบฟันเฟืองนะครับร่องเฟืองต้องสม่ำเสมอกันนะครับเป็นธรรมชาตินะครับรุ่นนี้ถามว่ามีเกไหมมีครับเพื่อนๆมีเยอะแยะแล้วก็มีมานานนะครับ อ่ามันก็ต้องอยู่ที่การศึกษาการสะสมของเราด้วยนะครับ <coughs> นี่นะครับเหรียญจะต้องมีความตึงเรียบไม่บวมนะครับนี่เวลาวางประกบปุ๊บจะชิดอ่าแต่ถ้าเป็นเหรียญเก๊เนี่ยมันจะบวมนะครับเวลาประกบแบบเนี้ยปุ๊บมันจะมีช่องว่างขึ้นมานะครับนี่คือจุดแรกในการพิจารณานะที่ผมให้เพื่อนๆคิดพิจารณาตามนะ อ่าอย่างที่สองเลยนะครับก็คือน้ำหนักของเหรียญเนี่ยเขาจะมีน้ำหนักในการ ในการชั่งในเกณฑ์มันจะมีน้ำหนักที่อยู่ในเกณฑ์นะครับรุ่นสลึงเนี่ยเขาจะมีน้ำหนักของเขานะครับ แต่ละแต่ละรุ่นเลยเขาจะมีน้ำหนักบอกนะครับเพื่อนๆลองไปศึกษากันดูนะครับก็ต้องบอกว่าการพัฒนาเนี่ยหรือว่าการทำเก๊เนี่ยก็จะมีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพัฒนาตามเราจะต้องหนึ่งเลยเราจะต้องไม่หลุด ไม่หลุดมาตรฐานในการสะสมบางเหรียญอาจจะเหมือนมากสวยมากโอ้โหถูกใจยังเลยเหรียญนี้ยังไงก็ไม่เก๊นะครับแต่เราต้อง อย่าลืมนะครับความคมชัดของตัวหนังสือต่างๆเราอย่าทิ้งนะครับความสวยงามความคมชัดทุกอย่างเราต้องดูหมดนะครับปัจจุบันนี้เรามาดูแค่ขอบข้างน้ำหนักอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะครับเพื่อนๆอ่าเราต้องดูทั้งหมดเลยองค์ประกอบโดยรวมของเหรียญทั้งหมดเลยในการพิจารณาเหรียญแท้นะครับนี่อย่างเหรียญสองเหรียญนี้ก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆเราต้องดูรายละเอียดต่างๆนะครับขอบฟันเฟืองเนี่ยเป็นจุดจบของเหรียญรุ่นนี้อยู่แล้วแต่ มันก็จะมีทำมาคล้ายๆถ้าเราดู ถ้าเราไม่เคยเห็นของแท้เลยเนี่ยเราจะไม่เราจะไม่รู้จักธรรมชาติของขอบข้างฟันเฟืองที่มันเป็นของแท้นะครับเพื่อนๆเอาละครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมแนะนำนะว่าน่าสะสมเป็นเหรียญสลึงของรัชกาลที่ห้านะครับ